นี่นะคะเราก็ ปอกเปลือกมันฝรั่งนะคะออกหมดแล้วนะคะพร้อมที่เราจะไปต้มทำ mashed potato นะคะ เสิร์ฟคู่กับ นะคะคู่กับสเต็กปลาเรานั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะนำมันนะคะฝรั่งนะคะไปล้างทำความสะอาดก่อนแล้วก็ นะคะมันฝรั่งก็ได้แล้วเนาะเดี๋ยวครูเปิ้ลจะเอามา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาต้มจะได้สุกเร็วเนาะถ้าเกิดว่าเราต้มแบบทั้งลูกนะคะมันก็จะทำให้สุกช้านะคะครูเปิ้ลก็จะทำแบบนี้นะคะมันจะได้สุกเร็วๆ ก็จะทำการ ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะทุกคน ใส่เกลือลงไปสักนิดเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ใส่ มันฝรั่งของเราลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้มนะคะจนกว่าว่ามันจะสุกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่มันฝรั่งของเราสุกได้ที่แล้วเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มมันฝรั่งนะคะ เราก็ต้มจนกว่าว่ามันฝรั่งจะสุกเนาะมันก็จะใช้เวลานิดหนึ่งเนาะอาจจะประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่ามันฝรั่งสุกหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เราจะใส่ไข่นะคะเฉพาะไข่แดงนะคะตอนที่มันกำลังร้อนอยู่นะคะ
ตอนที่ ตอนที่มันยังร้อนอยู่นะคะทุกคน ตอกไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะบด เราใส่ไข่เข้าไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราก็จะคนให้เข้ากันกับ โปเตโต้ของเรานะคะหรือว่ามันฝรั่งที่เรา ต้มสุกแล้ว
ทีนี้เราก็จะใส่ เนยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะนมนมรสจืด สักประมาณสองช้อนโต๊ะ อืม เราก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง นะคะถ้าใครชอบที่บดละเอียดเนาะก็สามารถใช้เครื่องบดบดได้นะคะแต่ถ้าใครที่บอกว่าไม่ชอบบดละเอียดมากก็ประมาณนี้ก็พอ นะคะ เปิดไฟเบาๆนะคะไม่แรง คือตั้งแค่ให้พอ อ่าความที่มันเป็นน้ำอ่ะมันจะแห้งแห้งลงเนาะ ตั้งไฟสักแป๊บหนึ่ง แค่ให้มันแห้งนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ อย่าอย่าไฟแรงให้ไฟอ่อนๆ เริ่มได้ที่แล้วนะคะเพื่อเมื่อมันข้นแล้วเนี่ยมันมันคนยังไม่ไม่ค่อยไปแล้วเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มได้ที่แล้วเราคือต้องการให้น้ำมันแห้งแค่นั้นนะคะ คือให้ ไข่มันสุกพอดี อ่ะ ทีนี้ได้แล้วนะคะเราก็จะปิดยกลงมาตั้งค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อนเราก็จะไปทำตัวปลานะคะแล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมๆกันนะ